บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หมดตรง แก้วดีงามรองผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษนำข้าราชการตำรวจในสังกัดกองบังคับการสายตรวจลายและประชุมบริหารประจำเดือน
ได้แต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับรองสารวัตร ถึงผู้บังคับหมู่ในวาระการแต่งตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยให้ข้าราชการตำรวจดำรงตำแหน่งต่างๆในสังกัด และรายงานตัวภายใน ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกศูนย์ พิเศษ ได้กำหนด และแนวทาง
สวัสดีครับนะ ทุกคนนะครับนะก็วันนี้ก็ขออนุญาตเอาที่นี่เลยนะครับทีเดียวเลยนะครับนะก็ผู้การรองผู้การนะครับแล้วก็ผู้กำกับสารวัตร รวมทั้งผู้ใต้บัญชานะที่เดินทางมารับตำแหน่งใหม่นะครับนะวันนี้เราก็ ทุกกองกำกับนะครับนะวันนี้ทุกกองกำกับมีกำลังเต็มอัตรานะครับนะ น่าจะเหลือเฉพาะสัตวแพทย์นะครับนะที่เราขาดไปประมาณเก้า เก้านายนะครับ ครับนะวันนี้ ผู้การเองเนี่ย พร้อมทั้งรองผู้การนะครับนะก็ได้หารือพูดคุยกันก็จึงเอาสถานที่ตรงนี้นะครับ นะเป็นที่ประชุมมอบนโยบายนะครับพร้อมทั้งประชุมบริหารนะประจำเดือนกรกฎาคม นะฮะ วันนี้แล้วเรื่องการประชุมเนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยจะประชุมบ่อยเพราะงานมันเยอะนะครับแล้วก็ไม่อยากรบกวนเวลาพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นผู้การประชุมไม่นานนะครับเพราะฉะนั้นให้ตั้งใจฟังนะครับเอ่อนะอย่าหลับนะครับเพราะว่า ผู้การเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นนะครับประชุมไม่นานสั้นๆนะครับได้ในวันนี้นะครับนายกองบังคับการสายตรวจเป็นพิเศษนะก่อนอื่นนะครับแล้วกันนะครับนะนะทุกคนเดี๋ยวผมดู
จำหน่ายป่วยสองรายครับ ส่วน
ครับ
ครับของผมครับรองสารวัตรสิบหกนายครับ ชั้นประทวนยี่สิบเอ็ดนายครับ จำหน่ายเข้าเวรสองนายครับรวม
นั่นผมเริ่มนะ
ครับได้ครับนายครับ
ยินดีกับผู้ที่ รับการแต่งตั้งเข้ามาใหม่นะครับนะเดี๋ยวจะขออนุญาตดูหน้าดูตานิดหนึ่งนะครับนะอันนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับก็เดี๋ยวให้ยืนแล้วก็รายงานตัวนะครับนะ เอาเริ่มเลยครับ
ร้อยตำรวจโทยุทธภูมิสุดากิจจาธร จากสภ.บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครภาคเจ็ดมาดำรงตำแหน่งรองสารวัตรกองร้อยปฏิบัติการพิเศษที่สองกองกำกับการต่อต้านก่อการร้ายกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษครับ
ครับนั่งเลยครับต่อไปเลยครับ
กับผมร้อยตำรวจเอกโชคถึงทะเล รองสารวัตรงานธุรการกองกำกับการสายตรวจ มาดำรงตำแหน่งรองสารวัตรงานสายตรวจสองกองกำกับการสายตรวจครับ
ต่อเลยครับไล่ต่อเลย
ผมร้อยตำรวจเอกเอกพลพันธ์พรจันยา รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบังคับการตำรวจจราจร มาดำรงตำแหน่งรองสารวัตรงานธุรการกองกำกับสายตรวจ กองบังคับการ สายตรวจและปฏิบัติการพิเศษครับ
ต่อเลยครับ
ครับผมร้อยเวรสมเกียรติใจตรงครับรองสปสน สุทธิสารครับบกนสองมาลงตำแหน่ง รองสารวัตรงานสาม กองกับสายตรวจครับ
ครับ
เอกหญิงพัชรีพรหมมา รองสารวัตรฝ่ายตรวจสอบพิเศษ กองตรวจสอบภายในสองสำนักงานตรวจสอบภายใน มาดำรงตำแหน่งรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษค่ะ
ครับเชิญครับ
ร้อยตำรวจโทหญิงวนิดาวงศ์ถาวร รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองตรวจสอบภายในสอง สำนักงานตรวจสอบภายใน มาปฏิบัติหน้าที่รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการ
นงรักพิมพา ตำแหน่งเดิม รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองตำรวจสื่อสาร มาดำรงตำแหน่ง รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษค่ะ
ผมร้อยตำรวจเอกไพบูลย์ สโสตำแหน่งเดิม รองสารวัตรงานตรวจสามกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจจราจร มาดำรงตำแหน่งใหม่ รอง
ไม่ได้สวยงามแบบเรา นะครับพอชาวบ้านเห็นรถหนึ่งหนึ่งจอดสองคันเขาอุ่นใจแล้ว ยิ่งเราลงเดินเห็นอาร์มเนี่ยโอ้มันสวยงาม นะครับ แล้วฝากนะครับร้อยเวรนะครับเเมื่อวสิบจุดที่มีเหตุให้อยู่วสี่เดินจนกระทั่ง ท้องที่มาแล้วก็ร้อยเวรตรวจที่เหตุเสร็จแล้วแล้วร้อยเวรท้องที่ก็กลับถึงวสี่ได้นะครับ นะเพื่ออะไรฮะเพื่อเสริมการปฏิบัติตำรวจท้องที่ นะครับ นะฮะแล้วก็ อีกเรื่องนะครับนะเรื่อง ขบวนเสด็จนะครับ ตอนนี้ยังปฏิบัติมีรองสารวัตรคนหนึ่งผมให้ไปช่วยที่กกเดี๋ยวให้กลับไปทำงานนะอยู่ไหนอยู่ไหมคนนี้ เออนะเอาน้องศึกษาดีแล้วกลับไปทำงานนะ เออนะครับ เออคืออย่างนี้นะครับ เออ ขบวนนะครับขบวนคือขบวนเสด็จทุกพระองค์นะครับนะ นรบนะครับหรือนายอำเภอประจำนะครับนะสั่งไว้ว่า ภารกิจของหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยคือภารกิจในการถวายพระภัยสูงสุดอันนี้คือภารกิจของเรากรณีขบวนเสด็จทุกพระองค์นะครับนะจะเป็นหมายเลขใดแล้วแต่นะครับ ก่อนหนึ่งชั่วโมงนะครับนะ ก่อนเวลาเสด็จหนึ่งชั่วโมงเนี่ยให้รถสายตรวจเราหนึ่งคันนะครับ ไปวสี่โดยรอบผมยกตัวอย่างให้ฟังสมมติว่า ขบวนไหนจะเสด็จไป วัดพระแก้วมรกตอย่างเงี้ยนะครับ รถสายตรวจหนึ่งคันเนี่ยต้องดูว่าถ้าขบวนเสด็จสี่โมงบ่ายสามเนี่ยต้องเอารถไปวสี่โดยรอบแล้ว